เป็นเรือสินค้านะครับเรือสินค้านะครับเนาะ ขนสินค้านะครับล่องแม่น้ำโขง อันนี้น่าจะเป็นการขึ้นครับนี่ขาขึ้นนะครับขาขึ้นแม่น้ำโขงครับตรงนี้ ทางทิศเหนือนะครับแม่น้ำโขงครับเนาะ เรือสินค้า ไหลผ่านตรงนี้นะครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าๆนะครับแม่น้ำโขงในจุดเชียงคานนะครับเชียงคานนะครับผม บรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ
สามเหลี่ยมทองคำด้วย
สวยจริงๆครับบรรยากาศตรงนี้ครับ
สามเหลี่ยมทองคำมาสวยตรงนี้
อ๋อสามเหลี่ยมทองคำเหรอ ไปมาหลายรอบละแต่ผมชอบแก่งคุดคู้
ชอบจุดนี้
จุดแก่งคุดคู้โน่นนะไม่ใช่จุดนี้ แก่งคุดคู้สวยมากกว่าเพราะมันเป็นเวิ้งตัดอย่างนี้เลยแก่งคุดคู้สวยก็สามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมทองคำมันก็ยื่นธรรมดา ไปมาหลายรอบละสามเหลี่ยมทองคำครับผม ก็ทางมุกดาหารก็ไปมาแล้วนครพนมไปมาแล้วครับ ก็มาจังเชียงคาน ก็ดูวิวสวยๆนะครับนี่เราไม่ได้นอนที่แก่งคุดคู้นะครับ วันนี้ไม่ได้นอนทางโน้นครับ ก็ภูทอกก็คงไม่ได้ขึ้นไปเช้านี้หมอกไม่มีครับถามภูทอกข้างบนนะครับ เมื่อวานเย็น
หนาวน่าดู
ก็เมื่อวานผมก็มาสายแล้วขึ้นไปตอนเย็น ตอนเย็นไม่มีหมอก เพราะว่าตอนเช้าถ้าแม่น้ำโขงมีหมอกขึ้นเยอะๆนะขึ้นไปดูได้ โรงแรมนะถ้าหมอกขึ้นตรงนี้เราจะมองถนนสวย
เมื่อวานเย็นมาก
แต่ถ้าไม่มีหมอกเขาบอกไม่ต้องขึ้นไปเสียเวลาก็ขึ้นไปคนละ40 บาท นะเอารถไปจอดจะมีรถรับส่งขึ้นไปอันตราย ขึ้นสูงเหมือนกัน
เดี๋ยวผมขับรถไปเอง
ขับไปเองไงขึ้นบนห้องไงนะโอ้โหถ้าขับไปแค่ตอนนี้เขาให้แค่ลานจอดรถเนี่ยจะมีรถรับส่งขึ้นไป ถ้าเราคนพื้นที่เขาโอเคเนาะขับขึ้นไปเอง เหรอ อ๋อเขาให้ขับขึ้นไปเองเหรอเหรอตอนนี้เมื่อวานผมไปเขามีด่านกันหมดอ่ะ
ด่านเสียตังค์ด่านเสียตังค์
มีทางขึ้นที่ทางอื่นอีกเหรอ
เสียตังค์แต่เราก็ขับขึ้นไปเลย
เหรอ
เสียตังค์เราเสียตังค์ขึ้นไปไง
อ๋อเสียตังค์ขึ้นไปแต่เราขับเองอ๋อ คงไปพิชิตทาง แม่ฮ่องสอนมาแล้วมั้ง
มีหลายเส้นทางที่จะขึ้นนะ
นะ ตรงภูทอกตรงนี้นะ แต่ภูทอกที่เมืองกาญนั่นเป็นหลวงปู่มั่นเนาะนั่นเดินขึ้นเนาะเคยไปยังครับอันนั้นแหละ อันนั้นหลวงปู่มั่นนั่นเดินขึ้นบันไดโอ้โหชันมาก <laughs> นั่น
ผมไปที่นั่นผมจะเดินไม่ค่อยไหวเปลี่ยนสะโพกมา
เหรอ อ๋อ ผมไปมารอบแล้วผมไปถ่ายคลิปไปทั่วประเทศนะครับไป อันนี้ก็เรือสินค้านะครับเนาะคุยกับพี่ก่อนครับนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับมาจากสิงห์บุรีเลยครับ ผมก็ใกล้ๆผมก็มาจากพิจิตร ใกล้ๆเรานะครับกลับวันไหนครับ
เดี๋ยวกลับวันนี้
ไปแวะตรงไหนต่อล่ะ
เดี๋ยวก็จะแวะอะไรเรื่อยๆไป
มาดูเชียงคานกันนะครับ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับหลังจากถ่ายคลิปแล้วนะครับเนาะนี่ก็บรรยากาศสวยๆที่เชียงคานนะครับ ประมาณนี้นะครับเชียงคาน เชียงคานก็ยังเป็นเชียงคานนะครับ ก็ 20 ปีก่อนมายังไงก็เชียงคานก็ยังเป็นเชียงคานนะครับ ก็คลิปนี้นะครับพนาเปิดคลิปนะครับ ได้ภาพ วิวสวยๆเช้านี้ที่เชียงคานนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับเนาะ ประมาณนี้นะครับนี่คือแก่งคุดคู้ในวันนี้นะครับ ครับประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้สวยงามมากครับ ต่างกับ 10 ปีที่แล้วนะครับที่พนามานะครับตอนนั้นก็จะเป็นเรียนไม้ไผ่นะครับเนาะ นั่งกินส้มตำกันนะครับ ตรงนี้แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่แบบนั้นครับ บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงเลยครับแก่งคุดคู้นี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนายพรานนะครับเนาะตำนาน นายพราน ครับ นายพรานนะครับตำนานนายพรานนะครับเนาะ นายพรานป่านะครับ ก็เหมือนที่ลงคลิปก่อนๆมานะครับตำนานนายพรานป่าคนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปพูดทอกต่อนะครับว่า ต้องปีนเขากันอีกครับเดี๋ยวไปดูทางนู้นกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับการ พาชมแก่ง ตรงนี้ก็คงพอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ก็มีคน FC โทรตามแล้วครับบอกเป็น ยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับต่อประมาณนี้นะครับเจ็ดวันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นายพรานป่า นายป่าคนนี้นะครับนายพรานป่าคนนี้ ครับ จ่าแซมครับจ่าแซม นะครับประมาณนี้นะครับนี่ นายพรานป่าคนที่ว่านะครับนายพรานป่า นายพรานบ้านครับพรานบ้าน นายพรานป่า ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นายพรานป่าคนนี้นะครับนายพรานป่าคนนี้นะครับ นายพรานป่าคนนี้ครับนายพรานบ้านครับนายพรานบ้าน ครับเก่งคุดคู้ตรงนี้นะครับประมาณนี้ครับ เยี่ยมครับสู้ๆครับสู้ๆลาก่อนครับแก่งคุดคู้นะครับ นี่ก็ความงามของแก่งคุดคู้วันนี้นะครับ ไงครับแก่งคุดคู้กับพนา Channel นี้ครับ ความงามของแก่งคุดคู้วันนี้ครับ แก่งคุดคู้นะครับ แก่งคุดคู้ครับ ความงดงามของแก่งคุดคู้ครับผม สวยตามคำล่ำลือนะครับ วันนี้พนามาตามล่าฝันนะครับ ตามล่าฝันที่แก่งคุดคู้แห่งนี้นะครับ ความงดงามของแก่งคุดคู้แห่งนี้ครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้แสงจะสวย แสงมาด้านนี้นะครับ แสงมาด้านนี้นะครับ วันนี้วิวก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับ แก่งคุดคู้นะครับ สวยงามมากๆ ครับ แก่งคุดคู้แห่งนี้นะครับ กับพนาชาแนลนะครับ คุดคู้นะครับ คุดคู้นะครับ แก่งคุดคู้สวยงามมากๆ ครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ